ส่วนของเทคนิคนะคะก็จะเห็นว่าดัชนีเนี่ยกลับมา ดีดตัวขึ้นปิดเหนือ อี เอ็ม เอ สิบ วันนะคะซึ่งเป็นแนวต้านระยะสั้นได้แล้วนะคะแล้วก็มีสัญญาณฟื้นตัวจากเครื่องมือนะคะแต่ว่าก็ยังไม่ฟันธงนะว่าจะเป็นขาขึ้นหรือว่าจะกลับเป็น bullish ได้นะคะเพราะว่ายังขาดปัจจัยทางด้านมูลค่าการซื้อขายที่จะเข้ามาสนับสนุนนะคะ การเดินหน้าครั้งนี้ก็ถือว่ายังเปราะบางอยู่นะคะแล้วก็ ยังไม่มั่นคงเท่าไหร่นักนะคะแนวต้านน่าจะเป็นลักษณะค่อยๆขึ้นไป test มากกว่านะคะเราก็มองไว้ที่หนึ่งสามสี่ศูนย์นะคะก็ยังถือว่าสำคัญอยู่นะคะเพราะว่ายังไงก็ยังไม่ถึงนะคะถัดไปก็คือหนึ่งสามหกศูนย์นะคะ ในส่วนของตรงนี้เนี่ยนะคะแนวจุด cut loss เนี่ยก็จะขยับขึ้นมาตาม pattern นะคะเป็นที่ หนึ่งพันสามร้อย จุดนะคะ Stock View ตัวแรกนะคะจะเป็นตัว บี เจ ซี จะเห็นว่าปรับตัวขึ้นด้วย volume หนาแน่นทีเดียวเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะแล้วก็มี bullish divergence จากตัว เอ็ม เอ ซี ดี นะคะที่นอกจากจะมี bullish แล้วเนี่ยยังสามารถตัดเส้น signal line ขึ้นมาส่งสัญญาณซื้อได้ด้วยนะคะก็มีโอกาสเดินหน้าทดสอบแนวต้าน เก่าๆที่ทำไว้นะคะก็คือ สี่สิบสี่ และ สี่สิบหก บาทตามลำดับนะคะรับอยู่ที่ สามสิบแปด ห้าสิบ แล้วก็ cut loss ที่ สามสิบเจ็ด ถัดมาจะเป็น เอส โอ นะคะตัวนี้เนี่ยตัวของ Modified Stochastic ส่งสัญญาณซื้อแล้วก็วกตัวออกจากเขต Oversold ได้แล้วนะคะขณะที่ราคาเนี่ยก็ดีดตัวขึ้นมาแรงนะคะชนแนวต้าน อี เอ็ม เอ ยี่สิบห้า วันนะคะแต่ว่าพอดูประกอบกับเครื่องมือแล้วก็คิดว่าน่าจะลุ้นการดีดตัวทะลุผ่านไปได้เหมือนกันนะคะ แนวรับของ เอส โอ ก็จะอยู่ที่ หกบาทสี่สิบ นะคะต้าน หกบาทแปดสิบ เป็นแนวต้านแรกนะคะแล้วก็ถัดไป เจ็ดบาทยี่สิบ นะคะ cut loss ที่ หกบาทสามสิบ ตัวสุดท้ายนะคะจะเป็นตัว ยู เอ็ม ไอ นะคะที่เราจะเห็นว่าช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาช่วงแรกๆเนี่ยปรับตัวลงต่อเนื่องนะคะแต่ว่าในส่วนของเครื่องมือเนี่ยก็ยังให้สัญญาณซื้อต่อเนื่องนะคะยังไม่มีตัวใดส่งสัญญาณขายตามนะคะจนกระทั่งเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยก็เริ่มส่งสัญญาณฟื้นตัวนะคะด้วย volume ที่หนาแน่นนะคะก็คิดว่าน่าจะพักตัวจบไปแล้วนะคะเตรียมตัวขึ้นใหม่ได้นะคะแนวรับจะอยู่ที่ สิบสามจุดห้า ถึง สิบสามจุดสาม นะคะ แนวต้าน สิบสี่จุดห้า ถึงกับ สิบสี่จุดแปด นะคะแล้วก็ cut loss ที่ สิบสาม บาทค่ะปิดประชุมในส่วนเทคนิคค่ะ